ขณะที่ในระดับต่างประเทศนะคะก็ได้เห็นการประกาศมาตรการออกมาโดยกระทรวงการคลังสหรัฐประกาศคว่ำบาตรนายทหารระดับสูงและครอบครัวรวมไปถึงกองทัพที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรัฐประหารนะคะ โดย ความเคลื่อนไหวล่าสุดของกระทรวงการคลังสหรัฐค่ะเตรียมที่จะเดินหน้าคว่ำบาตร2กลุ่มบริษัทที่ ได้สร้างรายได้สำคัญให้กับกองทัพเมียนมาก็คือบริษัทเมียนมา Economic Corporation MEC และบริษัท Union of Myanmar Economic Holdings MEHL นะคะ ทั้งสองกลุ่มบริษัทนี้ก็เป็นเจ้าของและครอบครองธุรกิจย่อยๆไม่ต่ำกว่า120บริษัทครอบคลุมเกือบทุกภาคส่วนของเศรษฐกิจในเมียนมาค่ะไม่ว่าจะเป็นการเกษตรป่าไม้ประมงการก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์ระบบสาธารณูปโภคการเงินและประกันอัญมณีสาธารณสุขธุรกิจการสื่อสารภาคการผลิตเหมืองแร่การท่องเที่ยวธุรกิจบันเทิงการค้าการลงทุนภาคการขนส่งและอื่นๆด้วยนะคะ
และในเวลาเดียวกันนะครับรัฐบาลทหารของเมียนมาก็เพิ่มแรงกดดันต่อเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐนะครับที่มาร่วมอารยะขัดขืนหยุดงานประท้วงอย่างต่อเนื่องกันมาเป็นเวลาเดือนกว่าแล้วนะครับล่าสุดนะครับสื่อมวลชนในเมียนมาก็รายงานว่ามีการพักงานเจ้าหน้าที่ของกระทรวงลงทุนและความสัมพันธ์ด้านเศรษฐกิจ 63 คนนะครับ มีตั้งแต่ระดับรองผอ.นะครับมีผู้ช่วยผอ.และก็หัวหน้าของหน่วยงานต่างๆที่มีส่วนร่วมในการนัดหยุดงานด้วยนะครับ เป็นคำเตือนที่มีมาอย่างต่อเนื่องจากรัฐบาลทหารนะครับว่าจะมีการลงโทษเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐที่ยังอารยะขัดขืนกันอยู่ ธนาคารโดยเฉพาะธนาคารเอกชนนะครับที่ส่วนใหญ่ก็ปิดการให้บริการตามสาขาต่างๆมาอย่างต่อเนื่องหลายสัปดาห์แล้ว ก็กำลังถูกแรงกดดันอยู่เช่นกันนะครับ มีคำสั่งมาจากธนาคารกลางว่า จากนี้ไปถ้าธนาคารไหน ยังไม่ยอมให้บริการแก่ประชาชนนะครับก็จะถูกปรับนะครับก็มีการปรับที่มีการขู่ว่าจะปรับมากถึงถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 600,000 บาทต่อสัปดาห์เลยนะครับถ้าเป็นเงินจัดก็ปาเข้าไปถึง30กว่าล้านจัดทีเดียวนะครับ ซึ่งธนาคาร เอกชนที่ใหญ่ที่สุดในเมียนมานะครับ KBZ ก็ได้มีหนังสือถึงพนักงาน ขอร้องให้พนักงานกลับมาทำงานนะครับเพราะว่าอ้างถึงคำเตือนจากรัฐบาลว่าจะถูกลงโทษถ้าหากว่ายังหยุดให้บริการอยู่นี่ก็ถือว่านี่เป็นความพยายามของรัฐบาลทหารพม่าแหละครับที่จะกดดัน ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานต่างๆนะครับที่หยุดงานกันอยู่นะกลับมาทำงานเพราะว่ามันมีผลต่อเศรษฐกิจเป็นอย่างมากการหยุดงานที่ผ่านมา
ค่ะและเรื่องการสวนสนามการเตรียมการของกองทัพเมียนมานะคะหนังสือพิมพ์ New Light of Myanmar ก็ได้ตีพิมพ์ภาพการเตรียมงานนะคะคุณเทพชัย 27 มีนาคมนี้วันยิ่งใหญ่แห่งกองทัพเมียนมาเลยค่ะ
ครับ ก็เป็นวันที่สำคัญมากสำหรับกองทัพเมียนมานะครับซึ่ง ก็มีการวิเคราะห์กันมาตลอดนะครับว่า ทางกองทัพเมียนมาก็พยายามที่จะใช้คำว่าเผด็จศึกหรือพยายามที่จะปราบการชุมนุมให้อยู่หมัดได้เพื่อที่จะไม่ให้มีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นในวันที่กองทัพเมียนมาถือว่าเป็นวันที่สำคัญที่สุด